ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลย Laemsing ช็อป รับบริการเติมเกม FIFA Mobile เฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจ Laemsing หรือลิ้งก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
ผมได้หนึ่งหนึ่งกับรถถังจิตรเมืองนนท์เจอรถยนต์ติดไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ไม่ติดครับแต่ติดอย่างอื่นนะครับผมนะก็มาท้าหนึ่งหนึ่งหนุกๆใน TikTok ผมนะครับระหว่างกำลังไลฟ์อ่ะเดี๋ยวไปดูกันสามเกมนะครับว่าเป็นยังไงก่อนที่ไปรับชมแมตช์หยุดโลกนี้นะครับระหว่างนักมวยกับอดีตนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับไปดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างไปชมครับ แรงแปดแสนอยู่นะเว้ย เล่นไม่เป็นแต่แรงแปดแสนนะแรงแปดแสนอยู่ มาดิรถถังจิตเมืองนนท์เจอกับรถยนต์ติดไฟแนนซ์หน่อยอุ้ยถ้าโดนตบนี่ไม่ได้นะร้องเลยนะผมกรี๊ดเลยนะมา เอาว่ะเอาว่ะ <laughs> อยู่ๆไม่รู้ว่าใครแบบอยากเจ็บตัวนะ มาแล้ว
Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a este bonito día de fútbol. Hoy no creo que nadie tenga quejas con el tiempo. Soy Miguel Román y me acompaña uno de los grandes equivoco, pero creo que vamos a ver un partido excepcional.
รถถัง แปดแปด พบ ข้อมีแดนดี้
Miguel Ángel, espero que tengas la voz en condiciones óptimas.
แผนหลังสามด้วยด้วย
Creo que nos espera un partido intensito y que no vamos a tener ni un respiro.
เอา เอาเฮ้ยเฮ้ย
Mala entrega de Mbappé.
ถึงมา
Combina con Julie.
ไปก่อนหนึ่งเมล็ดพี่
Ojo que...
ไปก่อนหนึ่งไปก่อนหนึ่ง ไปก่อนหนึ่งเลยเงี้ยไปก่อนหนึ่งเลยหลังเข้าพวดนะ เดมเบเล่ วี เฮ้ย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 มีเล่นตุงเล่นท่าเฮ้ยใจเย็นนี่ ชา
Le quita la pelota.
ย วิ่งหาช่องไปน้อง
De Bruyne.
ยัดไป ออกมาริมเส้นอย่างนี้ตัดเข้ามาตรงกลางครับ
Julie. La deja para Cruyff.
ขนาดโอ้โหแกขนาดมาไม่ได้ปะ
Onana la juega.
หนึ่งลูกหนึ่งหมัดไม่เอานะครับตายนะกลัว
Julie. Fuera.
เฮ้ย ใจเย็นพี่ชาย ค่อยๆคุยกันเฮ้ย อย่า
Pelota para Ruud Gullit.
ครับ
Controla Cristiano Ronaldo.
ทิ้งขึ้นมา ขึ้นมาขนานออกไปที่จูลี่เอ้า
Cruyff.
อุ้ยมาเด ไปเดไป เด
Avanza, tiene opciones.
ปั่นด้วยสายลูกนี้สอง
Consiguen Amplía su ventaja.
เราต้องเต็มที่นะครับถ้าเราไม่เต็มที่อ่ะคือการเราไม่ให้เกียรติเราต้องเต็มที่นะครับผม จบเกมคนไม่จบเฮ้ยใจเย็นครับพี่เล่นข้างในเกมครับ
Dos a cero. Juli.
จูเล่ไหลออกมาที่โยฮันคอยโยฮันครับ
Puede marcar.
ถึงเข้าซ้ายปั่นโอ้โหเฟอร์ดินานด์เอา
¡Qué peligro tiene eso!
และลูก นี้ จ่ายไปอย่างนี้ลงโทษไหมครับ ติดแผงหลังของผู้ชาย วอลเวเด้มาดักไว้ได้
Mbappé.
เฮ้ยงัดก้าวหัวอีกแล้วว่ะถ้าหากินนะเนี่ย
Ludovic Giuly. Zambrotta.
ครับ
La pelota en poder de Cruyff.
ยัดหาโดอุ้ยโอ้โห
Una
fake shot ได้เมื่อกี้สวยเลยอ่ะ
Salah.
ได้ดึงเลยอ่ะเมื่อกี้ อุ้ย โหแล้วเขาเร็วกว่าเขาเร็วกว่าเห็นได้ชัด และเปิดหรือเปล่าเปิดเข้ามาแล้ว
Acabado. ¡Vaya final de infarto nos espera! No
โดนเปิดโคกผมจะให้พี่ดูแบบจุดอ่อนของแผนนี้นะพี่ ถ้าบอลถึงนะโอ้โหไม่ถึงว่ะ เอ้าพี่ชาย
Es un fallo.
ฆ่าตัวตายแล้วเนี่ยเรียบร้อยจุดโท
Hay penalti.
ษ
Aquí pueden sentenciar el partido. Caras de preocupación, ¿eh? Cambio de cromos en el Real Madrid.
เบาๆ โดแม่งมันชอบยิงแหละกูว่าละ กูไม่ได้อ่อนให้แล้วเว้ยผมรู้เลยโดแม่งยิงจุดโทษแม่งมันยิงแรงเกินอ่ะ แม่งขีดเบาๆเบามาก
Victoria de España.
โอ้โหสองหนึ่ง
Y todos a la caseta.
แก้มือไหมครับพี่ชายพี่ชุยพี่ชาย แก้แก้แก้ มาว่ามาว่าเกมสองว่ะเกมสองว่ะมาหน่อยมาหน่อย
Para un partido apasionante.
เอาแล้วแล้วคนดูแบบแล้วคนดูแบบ
Ojalá disfrutemos
เชียร์แบบ
de un encuentro con muchos goles.
เชียร์พี่รถถังเกินไม่มีใครแบบอยู่ข้างแหลมเลยว่ะ
La toca Rudiger.
แกเหมือนจะหาทางได้แล้วเว้ยเนี่ยพยายามออก ฝั่งเนี้ยแล้วเพื่อเปิดเลยจริงๆ
Salah la controla. Valverde. El Real Madrid sigue su avance hacia la...
เอ้ยเอาอ่ะ อุ้ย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 เขาเล่นใจเย็นจัด แล้วก็เล่นใจเย็นจัดนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
Tener esa pelota.
พักก่อนเลย เอาแล้วว่ะมีการอ่านเกมเกิดขึ้นว่ะ เฮ้ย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  เราเป็นเล่นนะ
De Bruyne.
ผมเอาเหมือนกันนะ นี่ไง
Echa el ataque a la espalda. Puede ponerse por delante.
เข้าซ้ายออมออมโอ้โห
Vaya acrobacia.
เฮ้ย พักกันไปนี่โอ้โห
Cerca que estaba, debió colocar.
เกือบหาย โอ้โหไม่ได้วะ
Rüdiger. Ronaldo.
นั่นแน่
Interceptado.
อ้าวอย่างนี้ผมลงโทษนะครับพี่ชายรถถัง ผมไปแล้วนะพี่ผมไปแล้วพี่เฮ้ยอันนี้ถือว่าดีเคลียร์ อย่างนี้ถือว่าดีมาก
La manda hacia atrás y le pasa la presión a su meta.
เพราะว่าถ้าปกติคนโลกๆเขาจะเคลียร์แบบออกไปริมเส้นแบบส่งไปให้หลังอีกตัวหนึ่งอ่ะไม่ส่งคืนผู้รักษา
Ferdinand.
ประตูนะบอลมันจะพลาด
Juega Carles Puyol.
ส่งมานี่
Kylian Mbappé la lleva.
ไม่มาว่ะ เฮ้ย
De Bruyne.
เฮ้ยเขาเริ่มแบบ
Pelota para Valverde.
ตัวดักไม่จ่ายตัวที่เราดักแล้วว่ะ
Es Vinicius Junior.
ออกมาดิเฮ้ย
Recibe Ronaldo.
เฮ้ย
Esto es bueno.
เฮ้ย เอาแล้วไง
Sí, sí.
เอาแล้วไง
Es gol.
นี่ มีนี่ มีนี่ด้วย มีนี่ด้วย
¡Qué celebración!
นี่
Armado el disparo sin espacio, porque la defensa casi no le dejó respirar.
เอาว่ะ เฮ้ย
Efectividad.
มีไม่ได้เกิดอ่ะ
Se ha inaugurado el marcador.
มาเด้
Ludovic Giuly. Y cuidado que puede marcar.
โด โอ้โห
El peligro.
โอนาน่ามันเซฟว่ะ เซฟเกินไปเปล่าพี่ชาย
No hay tiempo para más. Se acaba la primera mitad y nos vamos.
เย้ก็ ผมชอบอ่ะผมชอบอ่ะมีกดสติ๊กเกอร์เล่นแบบจิตวิทยาด้วยว่ะ
De Bruyne. Cristiano Ronaldo. Esto.
ตามช่อง ยิ้มไปเปยจนแขวแห้ง มาหน่อยมาหน่อย
El encuentro.
หนึ่งหนึ่งครับกลับสู่เกมแต่แกใจเย็นมากเลยนะ
Aquí está el pajarito Valverde.
เว้ย ไม่ดูแบบไม่ได้เฮ้ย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  เอาอีกแล้วโอ้โหริมเส้นประจำการโอ้โห
Ojito que de aquí puede salir algo. Bien, se lanzó sobre la pelota.
ว่าแล้วเขาใจเย็นมากดูดิ เฮ้ย
Tiene opciones de pase.
เฮ้ย ไม่แพ้วพราวจังอะ
Buen
แพ้วพราวไปเปล่า
mucha intención.
แพ้วพราวเกินแพ้วพราวเกิน
Ronaldo a las manos de su meta. Recibe Ronaldo.
เว้ยเฮ้ย โอ้โห มาเดี๋ยวพี่ชาย
Cruyff.
พี่ชาย พี่ชายมาเดี๋ยวพี่ชายนาทีบาป โอ้ยกูกล่าวโลยิงแต่ยิงก็สวย ไม่เล
Ahora tenemos un
ย
de juego.
เสมอว่ะ
Final del partido, ambos conjuntos con el
โอ้โห หัวกล่าวโดเชื่อนิ่มๆเลยเมื่อกี้โอ้ยเสมอว่ะตึงขึ้นถือว่าตึงขึ้นเลยกูว่าเกมหน้าชนะผมมั่งเกมสาม ถือว่าเชิงดีขึ้นเมื่อกี้ถือว่าแบบ
Saludos a todos, preparaos para una cita con
หลบบัตรฮุกได้ตอนแรกๆนี่คือโอ้โหหลบไม่ได้เลยรถต่อยเข้าหน้า
las presentaciones.
เต็มๆตลอดอ่ะกู
Yo soy
ว่าเกมนี้เนี่ยกูว่าหมัดเข้าคางกู
unas del Deporte Rey,
แน่เลยกูว่า
D J Mario. Vamos
หลับกลางอากาศแน่เลย ว่ะ
Esperemos que nos ofrezcan un buen espectáculo.
Miguel Ángel, espero que tengas la voz en condiciones óptimas. Creo que nos espera un
อ้าวทรงไม่ดีนะพี่ชาย
intensito. Que no ni un respiro.
ครับ ไปดิ ไปดิ
Cristiano Ronaldo.
เอา โอ้โหจะกด fake shot
La detiene casi sin dudar.
อุ้ยอันนี้ใจเย็นขึ้นละแต่ก่อนที่แกรีบกดแบบรีบๆอ่ะ แล้วแบบกลายเป็นจ่ายให้กองกองหน้าเราอุ้ยไม่ได้ออกตัวนี้
Puyol.
อุ้ยดูดิ
De Bruyne.
ผมคิดว่าจะออกตัวนั้นแบบ
Ronaldo.
ใจเย็นมากอ่ะ
Juega Vinicius Junior. Mbappé. Ahí está Ronaldo. Vinicius. Espera en el centro en el área.
เฮ้ย เฮ้ย
La pegada de
การอย่าตก เอา
esa recuperación le regala una gran ocasión.
เฮ้ย โอเค โอเค แกรีบยิง
¡Oh!
เอาไปดิพี่ ไปดิพี่ชาย ไปดิพี่
A ver si sale algo de aquí.
ไปดิ ไปดิอย่างเงี้ย มันรับ
Cristiano Ronaldo.
กูจะจ่ายอะไรวะ
No vale, estaba en fuera de juego.
จะจ่ายให้ โอ้
Estas son las jugadas, Quillos, un fuera de juego,
ผมกะจะยัดตัวนี้ไว้แล้วยิงจังหวะเดียวแบบยิง
síntoma de no estar metido en el partido.
แรงๆอะเหมือนในแบบเมเนอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
Saque de costado.
ไม่กล้าเปิดใกล้เว้ย เดี๋ยวนึกวิ่งดักอยู่
Juli. Nedved. De Bruyne.
เดอะบอยเข้าขวาเรียบร้อย อุ้ย
Detiene el balón con seguridad.
โอนาน่าว่ะ
No. Lo intentará Pavel Nedved.
เฮ้ยปุ่ม fake shot มันเป็นไรเนี่ย ผมกด fake shot ไม่ติดเลยหลายช็อตแล้วเนี่ย
Se acabó. Turno ahora de charla en el vestuario.
เมื่อกี้มันกด fake shot กลับหลังแล้วมันเข้ามุมปั่นแบบสวยๆเลยอ่ะ
Madrid. Esta segunda mitad.
คุณแล้วมีอองลีด้วยเหรออองลีปีไหนนี่อองลีแกปีไหนอ่ะ
Ahí está Ronaldo.
ปีท็อปเหรอทั้งอองลีทั้งเป้เหรอเฮ้ย
Para Henry. Ocasión clara de Henry. Rebote en el travesaño. Bola aún en juego. Silva
การอย่าตกการ
Calicia. Mucho.
ไม่คือเมื่อกี้ผมอยากเห็นปีอองลีไงก็เลยว่าจะให้ยิงดูว่าจะเช็คปีดูว่าปีไหนเออไม่ใช่ไร
Toca recuperar.
ไม่ไหวละมาเอายิงละยิงละ
Ya solo queda media hora de tiempo reglamentario.
เฮ้ยดูดิ ดูดิ
¡Uy, uy, uy! Sigue progresando.
เชิงมวยหนาจัดมีการรอเราวิ่งเข้าด้วยนะ
Sale rebote. Ataca con varias opciones de pase.
อย่าเข้ากลางไป
La toca Cristiano Ronaldo.
โอ้โห
Menos mal que ha cortado.
เอ อ งี้ดิ งี้ดิหนึ่งเมล็ด
Trato.
เนี่ยผมจะเฟกก่อนอย่างเงี้ยหลายทีมันเฟกไม่ติดโอ้โหแต่นี่ดวงครับวันนี้ถือว่าดวง
Presa todavía.
เฮ้ยเฮ้ย
Sin problemas para Van der Sar.
ขอขึ้นหนึ่งลูกพี่ชาย
Ludovic Giuly. Cristiano Ronaldo.
ก่อนนอนฝันดี ก่อนนอนคืนนี้ช่วยส่งข้อความโอ้โหไม่ได้วะ
Muy atenta la defensa.
เรียบร้อยจีจีครับ
Victoria de España.
สัญญาไม่ดี วันหน้าได้ครับวันไหนวันไหนสะดวกได้หมดเลยครับผม ถ้าผม stream อยู่นะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการหนึ่งหนึ่งครั้งนี้เดี๋ยวพี่เขาบอกว่ารอบนี้พี่เขานอนนานนะครับพี่เขาสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวรอบหน้าพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวขอกลับในเมืองก่อนนะครับผมก็เป็นว่าผมก็แบบ เหลาฝีไม้ลายมือไว้รอแล้วนะครับผมนะพี่รถถังจิตรเมืองนนท์เดี๋ยวถ้าชนะรอบนี้เนี่ยผมว่ารถยนต์ที่ติดไฟนั้นก็น่าจะได้ออกละมั้งนะครับค่าตัวสิบล้านผมนี่ก็น่าจะไปสักยี่สิบนะครับอะไรอย่างนี้นะเออนะครับก็หากชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรสำหรับคลิปนี้ผม Laemsing ขอบคุณมากที่รับชมจบขอบคุณมากครับ